สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ MCOT DOT NET กับผมพีรพล อนุตรโสตหรือโยแวร์ครับ เมื่อคืนหลับสบายไหมครับ แล้วตื่นล่ะครับ สบายไหมครับ ถ้าคำตอบคือไม่ แอปนี้อาจจะช่วยได้นะครับ ท่านที่มีสมาร์ทโฟนทั้งหลายลองเข้า App Store หรือว่า Play Store ไปค้นหาด้วยคำว่า sleep นะครับ ที่แปลว่านอนหลับนี่แหละครับ จะพบเจอหลายแอปเลยครับ ที่มีลักษณะการทำงานคล้ายกัน นั่นคือจะเป็นนาฬิกาปลุกแสนรู้ครับ ที่จะปลุกคุณในเวลาที่คุณควรจะตื่น แน่มันรู้ได้ยังไง หลักการทำงานเป็นแบบนี้ครับ แอปจะให้คุณตั้งเวลาตื่น เปิดแอป แล้วก็วางเครื่องมือถือไว้บนเตียง ไม่ต้องใกล้ศีรษะก็ได้นะครับ ให้มันพอรับแรงสั่นสะเทือนได้ ทีนี้เมื่อคุณหลับแอปก็จะใช้เซ็นเซอร์ในตัวมือถือนั้นคอยติดตามดูว่าคุณขยับตัวยังไงบ้างนะครับ โดยมีหลักการว่ายิ่งคุณนิ่งมาก นิ่งมากเท่าไหร่ ก็แสดงว่ายิ่งหลับลึกมาก แอปก็จะไม่ปลุกคุณในช่วงเวลานั้นครับ แต่ถ้าคุณขยับตัวแล้วก็พ้นจากภาวะหลับลึก หรือว่าใกล้เวลาตั้งปลุกแล้ว แอปก็จะชิงปลุกคุณในเวลานั้นทันทีครับ เพราะว่าตื่นตอนที่ไม่ได้หลับลึกนั้นจะสดชื่นกว่านั่นเองครับ เรื่องนี้จริงหรือเปล่าฟังจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่าครับ
ก็เป็นการตรวจแบบคร่าวๆนะครับ เพราะว่าเป็นการตรวจ วัดการเคลื่อนไหวของร่างกายบนเตียงนอนนะคือถ้าเราอยู่ในระยะที่หลับลึกหรือว่าหลับแบบฝันเนี่ยร่างกายเราจะไม่ค่อยขยับ เวลาปลุกเราเนี่ยให้เราตื่นในช่วงที่เรา หลับตื้น คือใกล้จะตื่นอยู่แล้วอะเวลาตื่นขึ้นมาจะได้สดชื่น ไม่ง่วงเหงาหาวนอน คือถ้าเมื่อเกิด ใช้แอปแล้วตื่นขึ้นมาก็ยังง่วงง่วงเงียอยู่ตลอดเวลา หรือว่าระหว่างวันก็ยังง่วงตลอด อันนี้ควรจะต้องมาปรึกษาแพทย์ และควรจะมารับการตรวจในห้องปฏิบัติการการนอนหลับในโรงพยาบาลครับ
แน่นอนครับว่าความแม่นยำก็อาจจะไม่มากนะครับเท่ากับอุปกรณ์การแพทย์ที่มีความละเอียดละออแต่ก็ถือว่าใช้งานได้จนทำให้บางแอปนั้นยอดดาวน์โหลดสูงติดอันดับครับและในบางแอปที่ต้องเสียเงินก็จะเพิ่มความสามารถในการเลือกเปิดเพลงคลอตอนที่คุณตั้งท่าจะนอนนะครับหรือว่าเปิดเสียงธรรมชาติให้ฟังแบบสงบจิตสงบใจจะได้หลับฝันดีด้วยนะครับแหมมันน่าจะมีคนทำแอปประเภทแบบนอนฝันเห็นเงินหมื่นตื่นได้เห็นเงินแสนบ้างนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าการนอนการตื่นมีปัญหา คืนนี้หาโหลดแอปพวกนี้มาลองใช้กันครับ ช่วงนี้ไปติดตามพาเหรดไอทีครับ
สวัสดีค่ะ น้องแปมเรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ ไซม่อน ปิเอโร่ นักมายากล iPad ชาวเยอรมนี ได้รับแต่งตั้งเป็นพรีเซนเตอร์ใหม่ของเกม Angry Birds Season ค่ะ เขาก็เลยวาดลวดลายสร้างความมหัศจรรย์ให้เกมยอดฮิตแบบนี้ละค่ะ Kwikset Kevo กลอนประตูที่ปลดล็อกได้แค่สัมผัส กลอนนี้จะต่อบลูทูธกับแอปในมือถือ ในระยะไม่เกิน 4 ฟุต แค่เอาหน้าผาก นิ้วมือข้อศอก หรือปลายเท้า สัมผัสที่กลอนก็ปลดล็อกได้แล้ว โยนลูกกุญแจทิ้งไปได้เลย
MCOT.net มีให้ชมย้อนหลังนะครับ ไปดูกันได้ที่ YouTube MCOT.net TV ครับ ส่งท้ายด้วยไอทีเด็ดเช่นเคยครับ สวัสดีครับ คุณเก่งวิทย์คณิตแค่ไหน ต้องไปสอบเทียบกับเว็บนี้ครับ Brilliant.org เขาจะมีโจทย์วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษ ทั้งระดับทั่วไปและระดับโอลิมปิก มาให้ลองทำครับ แล้วจะนำผลคะแนนมาจัดอันดับให้คุณรู้ว่าเป็นอันดับไหนในโลกกันแล้ว เหมาะอย่างยิ่งสำหรับเปิดเทอมนี้